สวัสดีครับ วันนี้ผมพาน้องเพียวเอาขวดและกระป๋องที่สะสมไว้ที่บ้านมาขายนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้เขารู้จักคุณค่าของเงิน แล้วก็รู้วิธีหาเงินจากของรีไซเคิลนะครับ ผมก็จะให้เขาทำเองนะครับ เพื่อให้เขาได้เห็นคุณค่าในการทำงาน ขวดและกระป๋องที่จะเอามาใช้ขายกับตู้อัตโนมัติได้ จะต้องเขียนว่า สิบ เซนต์ refund นะครับ ตอนนี้น้องเพียวก็หย่อนกระป๋องเข้าไปในตู้อัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องมันจะมีเลเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่ออ่านบาร์โค้ดนะครับ เพราะฉะนั้นเราวางกระป๋องท่าไหนก็ได้ ตอนนี้มันก็กำลังนับเงินให้ครับผมบนหน้าจอดิจิตอล ขวดละ สิบ เซนต์ สิบ เซนต์นะครับ
แต่โดน
วันนี้เพียวก็ได้มา ห้าจุดแปด ดอลลาร์นะครับ